ดาราหัวใจเกษตร เปิดหกคนดังหันไปทำสวนจนปังมาก กลายเป็นเกษตรยุคใหม่ที่น่าจับตามอง เพราะพวกเขาเปลี่ยนดินแดนว่างเปล่า ให้กลายเป็นสวนในฝันของใครหลายคน มีผลผลิตหลากชนิด จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ หก เวียร์ ศุกลวัฒน์เห็นทีคงต้องเปลี่ยนสรรพนามจากที่เคยเรียกเฮีย เป็นนายหัวแล้วจริงๆนะครับ ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีที่ดิน มีที่ทางอยู่ในหลายจังหวัด ล่าสุดคุณแม่พลอยไพลิน แม่ของเวีย ได้โพสต์ภาพผลทุเรียนเนื้อแน่นๆ สีเหลืองทองน่ารับประทานลงบนไอจีครับ เป็นทุเรียนจากไร่คณารถ ไม่ใช่แค่ลูกสองลูกนะครับ แต่ว่ามาเป็นคันรถ กินกันให้หนำใจ เรียกได้ว่าผลผลิตงอกงาม อลังการ จนต้องร้องว้าวดังๆเลยแหละครับ คนที่ ห้า ชาคริตแย้มนาม ลูกเขยเมืองจันทร์ผันตัวไปเป็นชาวสวน ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการปลูกผลหมากรากไม้ บนพื้นที่หลายสิบไร่ครับ มีผลผลิตสร้างรายได้ตลอดทั้งปี นอกจากจะรับบทชาวสวนแล้ว ก็ยังควบตำแหน่งพ่อค้าสุดหล่อ ขนผลไม้ไปขายตลาด รวยเงินทอง พร้อมกับรวยความสุขอีกด้วยครับ
ทำเองได้ผลผลิตเองนี่เขาจะเช็คเนื้อแล้วลุง
นี่เขาเช็คอยู่
เจ้าของก็เช็คอยู่
และชะนีถ้าเราตัดบ่มจะอร่อยมาก
มา พ่อ นี่
แล้ววันนี้นั่งแค่นั่งมองต้นไม้ก็มีความสุขแล้ว
คนที่ สี่ น้ำรพีภัทร เศรษฐีฟาร์มไก่ชน ตัดสินใจพาครอบครัวย้ายจากเมืองกรุงไปสู่บ้านเกิดในจังหวัดนครนายกนะครับ เพื่อทำธุรกิจใหม่ตามแบบฉบับเศรษฐกิจพอเพียง โดยน้ำได้จัดสรรที่ดินทั้งหมด แปด ไร่อย่างคุ้มค่า สร้างบ้านหลังงามกลางนา และฟาร์มไก่ชนขนาดใหญ่ ส่วนพื้นที่รอบๆครับ ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ขุดบ่อปลา และปลูกพืชผักสวนครัว ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่บอกเลยนะครับว่ารายได้สุดปัง เพราะว่าไก่ชนตัวหนึ่งเนี่ยมูลค่ามหาศาลครับ คนที่ สาม ก้องห้วยไร่ เป็นนักร้องดัง แต่ว่าไม่ทิ้งชีวิตเกษตรกรนะครับ ใช้ชีวิตติดดิน ว่างเว้นจากการทำงานในเมืองกรุง ก็จะกลับไปทำไร่ไถนาอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ไม่เคยลืมผืนนาบ้านเกิด อีกทั้งยังพัฒนาท้องทุ่ง ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต มีร้านคาเฟ่ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านโดยรอบนะครับ ซึ่งหากมีผลผลิตมากๆ ก้องก็ยังแบ่งปันให้กับพี่น้องในหมู่บ้านอีกต่างหาก รวยความดี รวยน้ำใจ สมกับที่ใครๆก็รักครับ คนที่ สอง เสนาหอยและวิลลี่ สองเพื่อนรักจับมือกันสร้างอาณาจักรวินฟาร์ม สวนเกษตรอควาโปนิก บนพื้นที่ดินกว่า สิบ ไร่ ณ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ โดยทั้งสองได้ลงมือทำมาระยะหนึ่งแล้ว เน้นค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรีบ เนรมิตตามกำลังไหว ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ มีพืชผักสวนครัวนานาชนิดนะครับ ปลอดสารพิษ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเก็บกินกันได้แบบสดๆได้เลย มีลูกค้าประจำคอยซื้อทาน ซึ่งพี่หอยก็จะทำหน้าที่จัดส่งให้ถึงมือด้วยตัวเองครับ คนที่หนึ่ง ไมค์ ภิรมย์พร ลูกทุ่งเงินล้าน ผันตัวสร้างแซบไม้แลนด์ อาณาจักรแดนเกษตรแบบครบวงจรครับ โดยไม้ได้กลับไปพัฒนาวางระบบเกษตรรูปแบบใหม่ บนที่ดินในจังหวัดอุดรธานี ทำแปลงผสมผสาน นอกจากนี้ยังมีโซนร้านค้าไว้จำหน่ายผลผลิตภายในไร่ รวมถึงสินค้าขึ้นชื่อของชาวบ้านอีกด้วยครับ